สามวันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาดีมากๆทำมาหากินรุ่งเรือง พร้อมพระคาถาสวดทำมาหากินสวดสั้นๆ หากินคล่อง
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเปิดดวงชะตากันนะครับสามวันเกิดต่อไปนี้นะครับ ช่วงนี้ทำมาหากินจะเจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับ เร่งสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วจะร่ำรวยนะครับ พร้อมคาถาเสริมดวงชะตาด้านการทำมาหากิน สวดแล้วทำมาหากินเก่งทำมาหากินคล่องนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ฝากไว้นะครับ ใครที่อยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเพราะแล้วก็ใครที่อยากบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์นี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัติหลวงพ่อพัดปี หกสอง นะครับ ก็ปัจจุบันผมเหลือน้อยแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูดวงก่อน เดี๋ยวค่อยให้คาถาดีๆกันนะครับ เริ่มจากคนเกิดวันแรกครับ คือคนเกิดในวันพฤหัสบดี ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำมาหากินคล่องนะครับ มีเกณฑ์ที่จะชนะอุปสรรคปัญหานะครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีอะไรติดติดขัดขัดเยอะนะครับ อาจจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมฉันทำอะไรก็รู้สึกยังมีอุปสรรคปัญหานะครับ ให้สู้ต่อไปนะครับ แล้วอุปสรรคปัญหาเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายนะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยดวงชะตาในช่วงนี้ สู้แล้วจะชนะนะครับ สู้แล้วรวยนะครับ แต่ถ้ายอมแพ้เนี่ยก็ ไม่ได้นะครับ อย่ายอมแพ้นะครับ ต้องทำไปเรื่อยๆ จึงจะชนะ จึงจะสำเร็จนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย หากใครที่คิดร้ายปองร้ายหรือทำไม่ดีกับคุณเนี่ย ดวงชะตาเขาเนี่ยก็มีอันจะต้องแพ้ภัยตัวเองไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีดวงเข้มแข็ง ดวงมีพลัง ดวงมีอิทธิพล ดวงมีอำนาจสูงมากนะครับ ใครเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยช่วงนี้ก็สู้หน่อยนะครับ แล้วจะร่ำรวย แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ วันเกิดที่สองครับ คือคนเกิดวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยดวงชะตาในช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักนะครับ เรียกได้ว่าการไปขอความช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยอาจจะได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักนะครับ เพราะว่าพื้นดวงคนเกิดวันเสาร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็พึ่งพาใครได้ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะครับ เป็น คนดวงแข็งเนี่ยก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือต้องพึ่งพาตัวเอง ต้อง ยืนด้วยขาตัวเอง ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง แต่ก็เป็นข้อดีว่าเรามันเป็นคนเข้มแข็ง เรามันนักสู้อ่ะ เรามันไฟเตอร์ เรามันนักลุยนะครับ ก็ใครที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ก็ ดวงชะตาเนี่ยต้องสู้นะครับ ต้องยืนด้วยขาตัวเอง ต้องทำเองแทบจะทุกอย่างนะครับ แล้วจะร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ มีกินมีใช้นะครับ ใครที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็ลุยหน่อยนะครับ ถึงจะดี ต่อมาวันเกิดที่สามครับ คือคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ย ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีเจ้านายรัก มีเจ้านายเอ็นดูนะครับ ก็ใครที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับ ก็เร่งทำผลงาน เร่งสร้างผลงานให้ดีนะครับ แล้วเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะยิ่งรัก จะยิ่งเอ็นดู จะยิ่งมีเมตตากับคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่า ใครใครๆเนี่ยก็ชอบคนมีผลงานอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าอ่าอาจจะมีรู้สึกว่าชอบส่วนตัวก็จริง แต่ว่าถ้ามีผลงานด้วยเนี่ยมันจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นใครที่เกิดวันพฤหัสวันเสาร์วันศุกร์สามวันเกิดเนี้ย ช่วงนี้เนี่ยจะมีคนเอ็นดู มีคนรัก มีคนเมตตาเยอะมากๆนะครับ อย่าปล่อยโอกาสผ่านไปนะครับ ก็ ให้ตั้งใจทำงานให้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้คาถาต่อไปนี้นะครับ ถ้าใครที่เกิดสามวันเกิดเนี้ยสวดเนี่ยจะยิ่งเสริมนะครับ ส่วนอีกสี่วันที่เหลือเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะมีอะไรติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะครับ อาจจะต้องค่อยๆ ทยอยแก้นะครับ อาจจะค่อยๆทยอยแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ ก็สู้ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วจะร่ำรวยจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าช่วงที่ดวงธรรมดาหรือดวงยังไม่ดีมากเนี่ย สั่งสมบุญบารมี สั่งสมพรรคพวก สั่งสม connection นะครับ แล้วเรื่องต่างๆเนี่ย ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ พอดวงดีมันจะพุ่งไปเองนะครับ แต่ช่วงนี้เราก็เก็บสะสมอย่างที่ผมบอกไปก่อน นะครับ โอเค ก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คาถาศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งคาถานะครับ ที่สวดสั้นๆก่อนนอนทุกวันนะครับ จะร่ำรวยนะครับ ประสบความสำเร็จใครที่คิดร้ายเนี่ยก็มีอันจะต้องแพ้ภัยตัวเองไปนะครับ ยิ่งคุณทำจิตให้สงบเท่าไหร่นะครับ คาถานี้จะยิ่งทวีคูณความศักดิ์สิทธิ์ ทวีคูณความเข้มขลังเข้าไปอีกนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆตั้งนะโมขึ้นมาสามจบก่อนนะครับ แล้วก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับ จากนั้นก็สวดดังต่อไปนี้นะครับ โอม อะหัม ปรัมมา อัสมิ สวดสั้นๆนะครับ อย่างน้อยหนึ่งจบนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่า ศรัทธานะครับอ่ะก็อาจจะสวดมากกว่าหนึ่งจบก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนจะภาวนาในใจตลอดวันนะครับอ่ะเวลาไปไหนมาไหนก็ภาวนาไว้ในใจ นะครับ ก็จะช่วยให้ร่ำรวยค้าขายดีการงานดีประสบความสำเร็จในชีวิต ใครคิดร้ายเนี่ยมีอันจะต้องแพ้ภัยตัวเองไปนะครับ คาถานี้แรงมากนะครับ ให้หมั่นนั่งสมาธิให้หมั่นฝึกจิตใจให้สงบนะครับ แล้วคุณจะเจอสิ่งมหัศจรรย์ เจอสิ่งดีๆในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ ขอแค่ทำต่อเนื่องสม่ำเสมออย่าหยุดนะครับ แล้วสิ่งดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณ ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนที่มูแล้วไม่ได้ผลเนี่ยไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งเพราะเขาไม่ดีนะครับ แต่เพราะว่าไม่ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ คือคาถาที่ผมให้เนี่ยคือใครไปย้อนดูคลิปเก่าๆในช่องมีเยอะมากนะครับ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ชอบคาถาไหนสวดคาถานั้นนะครับ ไม่ต้องสวดทุกคาถาก็ได้นะครับ บางทีเนี่ย บางคนบอกโอ้โหให้คาถาแบบ น่าจะเป็นร้อยคลิปอะจะสวดไปสวดคาถาไหนดีนะครับ คุณรู้สึกถูกชะตากับคาถาไหน คุณสวดคาถานั้นนะครับ ไม่อ่าบางคนจะถูกกับคาถาหนึ่งบางคนถูกกับคาถาหนึ่งบางคนถูกกับคาถาหนึ่งนะครับ ผมบอกไม่ได้จริงๆว่า เอ้ย คุณจะต้องสวดคาถาไหนนะครับ แต่ละคนถูกชะตากับแต่ละคาถาไม่เหมือนกัน ดวงคนเราวาสนาคนเราการทำกรรมการสร้างบารมีมาเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ไปเลือกคาถาที่คุณชอบนะ บางคาถาเรารู้สึก โอ้เห็นเห็นเนื้อหาคาถาแล้วชอบจังเลยนะครับ ก็สวดตามนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคาถาที่ผมแนะนำให้สวดทุกวันก่อนนอนนะครับ แล้วคุณจะดีแล้วคุณจะรุ่งแล้วคุณจะเฮงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตั้งใจทำมาหากินด้วยนะครับ ส่วนใครที่กำลังหาคอร์สเรียนทำเพจนะครับ หาเงินจาก Facebook หาเงินจาก YouTube อยู่เนี่ย ตอนนี้ผมก็มีสอนนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำออนไลน์นะครับ อยากจะมีอาชีพเสริมนะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาราคาเนี่ย ยังลดพิเศษสำหรับ เอฟ ซี อยู่นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณในทุกๆการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ